ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี วันนี้ ก็จะอยากจะเล่าถึงเรื่องแคนาดา หลวงพ่อมาอยู่ที่แคนาดานี้ หลายปีแล้ว ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาจนกระทั่งถึงเวลานี้ ในประเทศแคนาดานี่มันกว้างใหญ่ ถ้าหากว่าจะเอาประเทศไทยมาใส่ ก็ต้องใช้หมายความว่าสิบเท่า สิบเท่าประเทศไทย ประเทศไทยนั้น มีเนื้อที่ ห้าแสนตารางกิโลเมตร ประเทศแคนาดานั้นมีห้าล้านตารางกิโลเมตร เรียกว่ามากที่สุด หรือเรียกว่าเป็นประเทศใหญ่ที่สุด นอกจากนั้น ก็ยังมีน้ำจืด ที่เขาได้แสดงไว้ว่า น้ำจืดในประเทศแคนาดานี่มากที่สุดในโลก ซึ่งจะไม่มีวันเหือดแห้งและจะไม่มีวันที่ว่าอดน้ำ นอกจากนั้นก็ก็มีเลกเลกเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ แท้ที่จริงก็คือสระ หรือเรียกว่าบึง อย่างที่ทางประเทศไทยเราก็เรียกว่าบึงบรเพชร อย่างภาคอีสานเขาก็เรียกหนองหาน อะไรอย่างนี้ และสิ่ง ที่ประเทศแคนาดานี่เขาเรียกเล็ก มันก็จะมีแบบนั้นละหลายพัน เรียกว่าหลายพันเลขในประเทศนี้ แล้วก็มีพลเมืองอยู่ประมาณยี่สิบหกล้าน จะน้อยนิดประเทศใหญ่แต่ว่ามีพลเมืองอยู่ยี่สิบหกล้าน ในพลเมืองยี่สิบหกล้านนี้ก็มีชาวต่างชาติ ทั้งนั้น จึงไม่รู้ว่าใครคือเป็นคนแคนาดา แท้ที่จริงนั้นมาจากเยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสรัสเซีย เมืองไทยเมืองจีน เมืองเขมรเมืองยวนทั่ว ทั่วโลกก็มารวมกันอยู่ที่ประเทศแคนาดา และทุกคน ต่างก็พากันอยู่ภายใต้กฎหมาย มีระบบระเบียบ มีบ้านเมืองสะอาด ไปที่ไหนก็มองดูไม่รกหูรกตา มีถนนหนทาง มากมาย หมายความว่าถนนเนี่ยก็คงมากกว่ามากกว่ารถยนต์ ไม่เหมือนเมืองไทยเรา เมืองไทยเนี่ยรถยนต์มากกว่าถนน แล้วก็ นอกเหนือจากนั้น ก็ยังเป็นประเทศที่สงบ ไม่มีเรื่องมีราวอะไรมากมาย อยู่กันอย่างปกติ หลวงพ่อก็ได้มาเปิดสมาธิ เรียกว่าครูสมาธิ เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า meditation instructor มันมาเปิดเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง มาจนกระทั่งถึงบัดนี้ หลวงพ่อก็สามารถเปิดสาขาได้ หกสาขาในประเทศแคนาดา สาขาที่หนึ่ง คือ แอดมันตัน แคนการี แวนคูเวอร์ น้ำตกแองการา โตรอนโต ออตตาวา ทุกแห่งนั้น ก็มีฝรั่งมาเรียนกัน มากบ้างน้อยบ้าง ก็เรียกว่ามั่นคง และการสอนสมาธินั้น ฝรั่งเขาก็ได้ สอนกันเองได้ ในอันดับแรกนั้น หลวงพ่อก็มาสอนสามรุ่น คือรุ่นที่หนึ่งบีเวอร์ รุ่นที่สองชวอน รุ่นที่สามไดมอนด์ บีเวอร์เนี่ยมันเป็นตัวสัตว์ ประจำชาติของ แคนาดา แล้วก็ชวอนนั่นคือตัวหงส์ ไดมอนด์ก็คือ เพชร แล้วก็เวลานี้มันก็มาถึงสิบกว่ารุ่นแล้ว แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นรวมกันแล้วก็มีหลายร้อย หลายร้อย เพราะฉะนั้น การที่จะเผยแพร่ในประเทศแคนาดานั้นได้นั้น ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย และในเวลานี้ สถาบันพลังจิตตานุภาพ หรือที่นี่เขาเรียกว่า Will Power Institute Will Power Institute Will Power Institute นี่ได้รับการจดทะเบียน ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็มี ชาวแคนาดาเนี่ยมาเรียนสมาธิกัน แล้วก็กลับกลายเป็นครูสมาธิ แล้วก็ได้สอนกันเอง หลวงพ่อเวลานี้ไม่ต้องสอนแล้ว ให้พวกเขาสอนกันเอง พวกเขาจะประกาศกันเอง พวกเขาจะดำเนินงานเองทุกอย่าง หลวงพ่อก็ได้ดูอย่างเดียว ก็เรียกว่าได้ทำงานขึ้นมาสำเร็จชั้นหนึ่ง ทำไมหลวงพ่อจึงต้องมาประเทศแคนาดา เพราะหลวงพ่อเห็นว่าประเทศแคนาดานั้นเป็นแผ่นดินที่ใหญ่โต และมีพลเมืองเล็กน้อย ก็คงจะเป็นบ้านเมืองที่สงบ สามารถที่จะเป็นฐานในการที่จะสร้างสมาธิให้แก่ประเทศนี้ได้ และประเทศแคนาดานี้เขามีภาษาอังกฤษเป็นภาษาประจำชาติ ภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาประจำชาติเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเอาไปใช้ได้ทั่วโลก ดังนั้นหลวงพ่อจึงตัดสินใจมาวางรากฐาน การสอนสมาธิที่ประเทศแคนาดาเป็นอันดับแรก แล้วก็หลวงพ่อก็ได้รับความสำเร็จสมความประสงค์ทุกประการ คือต้องการอยากจะให้เขาเป็นตัวแทน โดยที่ว่าแม้ว่าไม่มีหลวงพ่อ เขาก็สามารถที่จะดำเนินการได้ เพราะว่าในขณะนี้แม้หลวงพ่อยังอยู่ หลวงพ่อก็เพียงดูเพื่อให้เขาอบอุ่นใจเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนั้น ประเทศแคนาดาได้มีครูสมาธิมากขึ้น ต่อไปอนาคตพลโลกทั้งหลายก็จะพากันมีความสับสนกันมากขึ้น หรือเรียกว่าวุ่นวายกันมากขึ้น หรือเรียกว่าจิตใจเนี่ยไม่เป็นสุขมากขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้นหลวงพ่อก็คิดว่าคนทั้งหลายก็คงจะคิดมาถึงว่าทำอย่างไรถึงจะไม่มีความสับสน ทำอย่างไรถึงจะมีความอบอุ่น ทำอย่างไรถึงจะมีความสามัคคี ทำอย่างไรถึงจะเกิดความสุขได้ เขาก็จะต้องไขว่คว้าหา เมื่อเป็นเช่นนั้น สมาธิที่หลวงพ่อสอนไว้ที่ประเทศแคนาดาก็จะเป็นประโยชน์ สามารถที่จะแผ่ขยายให้ความรู้แก่ชาวโลกได้ในอนาคต หลวงพ่อจึงได้สละเวลาที่อยู่ในประเทศไทยมาทำงานเพื่อให้สมาธินี้แผ่ขยายกว้างขวางยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามการที่มาทำนั้น อย่าได้ไปคิดว่าถนนนี่มันจะโรยไปด้วยดอกกุหลาบเสมอไป ถนนมันก็จะต้องมีขวากหนามอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น หลวงพ่อก็ได้ฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการ เรียกว่าอุปสรรคนับไม่ถ้วน แต่ว่าก็ได้ผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไป ทุกอย่างก็กำลังเดินไปด้วยดี ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายสวัสดี
สาธุ